สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่อง PenBot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง computational thinking นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหลักสูตรที่เพนไปเรียนมาในจุฬามุกนะคะ ก็คือเป็นเรื่องการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันด้วยแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ซึ่งเจ้า computational thinking หรือว่าแนวคิดเชิงคำนวณอันนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย สี่ ข้อก็คือ decomposition pattern recognition abstraction แล้วก็ algorithm นะคะ เพนก็ได้เอาการคิดเชิงคำนวณอันนี้นะคะ มาลองแก้ปัญหาสิ่งที่เพนเจอในทุกๆวันก็คือการเขียน Code Power Automate Desktop นั่นเองนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ มาถามว่าอันนี้สามารถทำได้ไหมนะคะ สามารถเขียนเป็น automation ได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยเอามาลองแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เอาไปเป็นตัวอย่างในการคิดนะคะ ว่าถ้าเกิดเรามีโจทย์แบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีนะคะ ก็อันนี้จะมีการแจก Code เอาไว้ให้ที่ตัว GitHub ด้วย แต่ต้องบอกว่าตัวอย่างที่เอามาใช้วันนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนเขาถามมาว่าเขาอยากจะรวม Excel ไฟล์นะคะ แล้ว Excel ไฟล์ของเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถทำได้ไหม มันก็ทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไปใช้พวก Power Query นะคะ มันจะทำงานได้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็มาดูกันนะคะสำหรับโจทย์ที่เพื่อนถามมานะคะ ก็คือถ้าเกิดเขามี Excel ไฟล์นะคะ หนึ่งวันมีส่งมา สาม ไฟล์ โดยที่ สาม ไฟล์นั้นนะคะ จะเป็นชื่อไฟล์ที่เปลี่ยนมาทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีวงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง แล้วก็วงเล็บ สาม นะคะ ตัวชื่อไฟล์เนี่ย อันนี้เพนสมมติขึ้นมาเป็นไฟล์ A วงเล็บ หนึ่ง ไฟล์ A วงเล็บ สอง ไฟล์ A วงเล็บ สาม วันพรุ่งนี้นะคะ อาจจะมีการส่งมาเป็นไฟล์ B วงเล็บ หนึ่ง ไฟล์ B วงเล็บ สอง แล้วก็ไฟล์ B วงเล็บ สาม นะคะ การที่ชื่อมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนเขาก็สงสัยว่า เอ้ย มันจะรวมไฟล์ได้ไหม ถ้าเกิดใช้ automation ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ละบรรทัดนะคะ แต่ละ row เนี่ยจะมีไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ไฟล์นี้นะคะ มันเริ่มต้นที่ เก้าโมงสองนาทีเนาะ ของวันที่ อันนี้น่าจะเป็น สิบ เดือน สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เป็นของ เอ่อ Southeast Asia ใช่ไหม แล้วก็พอมาวันถัดมานะคะ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่เวลา เก้าโมงสิบเอ็ด นาที ก็สังเกตว่าเวลาเริ่มเขาไม่ตรงกันเนาะ มี เก้าโมงสองนาที เก้าโมงสิบเอ็ด นาที เพราะฉะนั้นบรรทัดของตัวสุดท้ายอะค่ะ ก็จะมีค่าที่ไม่เท่ากันเนาะ อย่างอันเนี้ยก็คือไปจบที่บรรทัด สี่ร้อยสี่สิบห้า แต่ว่าอันนี้ไปจบที่บรรทัด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อนเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันจะหาได้ไหมนะว่าเอาข้อมูลมาถึงตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ของอ่าคำถามนี้นะคะ ก็เลยจะเป็นเรื่องของการที่ว่าใช้ robot ได้ไหม แล้วก็จะทำยังไงให้ user นะคะ กดเลือกไฟล์น้อยที่สุด ไม่อยากจะมากดไฟล์ หนึ่ง ไฟล์ สอง ไฟล์ สาม นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าตัวอย่างนี้นะคะทำขึ้นเพื่อให้เรียนรู้การใช้ if loop แล้วก็การคิดเพื่อแก้ปัญหาเนาะ โจทย์ลักษณะนี้เนี่ยไปใช้พวก Power Query จะดีกว่า อันนี้นะคะก็เป็นตัว mind map ที่เพนเขียนขึ้นมานะคะ จากปัญหาที่เพื่อนเขามาถามเนาะซึ่งอันนี้นะคะเพนใช้วิธี decomposition หรือว่าการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหานะคะ ปัญหาของเรานะคะก็คือจะสามารถรวมไฟล์ Excel ด้วย Power Automate Desktop ได้ไหมนะคะ ปัญหาก็มีเรื่องของชื่อไฟล์ที่เปลี่ยนตลอดเนาะแล้วก็มีลักษณะข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ที่เราต้องคิดพิจารณานะคะ ว่ามีอะไรที่จะมาตอบโจทย์มันได้หรือเปล่า อย่างกรณีที่ชื่อไฟล์เปลี่ยนตลอดนะคะ อันนี้สามารถเอาใส่รวมไว้ในโฟลเดอร์ได้นะคะ แล้วก็ให้ตัว robot เขาไปวนค่าดูได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็น display select folder dialog นะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นพวกโฟลเดอร์นั้นนะคะ มันคือโฟลเดอร์ไหน แล้วก็ใช้ get file in folder นะคะ เพื่อไปดูว่าในโฟลเดอร์นั้นมีไฟล์อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น list ของไฟล์ แล้วก็พอเราได้ list ของไฟล์นะคะ ก็ค่อยเอาไปทำการวน loop นะคะ for each แล้วก็ใช้ if นะคะเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ดูว่าอันนี้ใช่ไฟล์ตัวที่ หนึ่ง หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เพนจะเอาไฟล์มาประกอบร่างกันนะคะ เพนจะต้องการตัวข้อมูลนะคะที่อยู่ในไฟล์ที่ หนึ่ง เป็นตัวตั้งต้นเนาะว่าเขาเริ่มต้นที่เวลาเก้าโมงสองนาทีหรือเก้าโมงสิบเอ็ดนาที แล้วก็มันยาวไปถึงบรรทัดที่ สี่ร้อย หรือว่า สี่ร้อยสี่สิบ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเวลาที่เราเข้าไปเอาตัวไฟล์จากโฟลเดอร์ออกมานะคะ สามารถที่จะซอสได้เนาะก็คือดูลำดับจากชื่อนะคะ ที่มันเป็นวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองแล้วก็วงเล็บสามเพื่อที่จะเอามาต่อให้ถูกต้องนะคะ เป็นอันที่หนึ่งมาก่อนแล้วก็สองแล้วก็สามนะคะ ไม่ให้มันสลับกันแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลักษณะของข้อมูลนะคะ อย่างที่เราเปิดให้ดูไปนะคะว่ามีเรื่องของ row หรือว่าบรรทัดที่มันไม่เท่านะคะ อันเนี้ยก็ใช้ตัว get first free row slash column นะคะ หาได้ว่าข้อมูลของ Excel ในวันนี้มันมีถึงตรงบรรทัดที่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็คอลัมน์นะคะ อันนี้โชคดีที่ตัวไฟล์ที่เพื่อนเขาถามมาเนี่ยคอลัมน์มันเท่ากัน แล้วก็เราสามารถที่จะระบุเป็นชื่อคอลัมน์ได้นะคะ ว่าจะให้ไปเอาข้อมูลคอลัมน์ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัว format นะคะ ที่เราต้องการเนาะอย่างที่เพนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเราต้องการ format ของไฟล์แรกว่าเขามีทั้งหมดกี่บรรทัดนะคะ วันนี้แบบเริ่มตั้งแต่เก้าโมงไปถึงห้าโมงเย็นหรือเปล่า หรือว่าเริ่มตั้งแต่เก้าโมงสองนาทีไปถึงห้าโมงห้านาทีอะไรเงี้ย เราก็ต้องการ format ของไฟล์แรกมาใช้เป็นตัวตั้งต้นเนาะ แล้วก็อย่างที่ตะกี้นี้บอกเนาะว่าเราจะใช้ if file name contain วงเล็บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นไฟล์ที่หนึ่งนะ แล้วก็จะเอาช่วงข้อมูลช่วงแรกนะคะ มาใส่ เดี๋ยวยังไงเพนมีทำเป็นรูปภาพเอาไว้ให้เข้าใจง่ายขึ้นในสไลด์ถัดๆไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูตรงนั้นก็ได้แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราจะไม่ได้เน้นอธิบาย Code นะคะ อยากจะให้เข้าใจวิธีคิด แล้วก็มี code แจกให้ที่ GitHub เนาะ แล้วก็อย่างที่ย้ำกันไปนะคะว่าโจทย์นี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำ robot เราใช้ Power Query อาจจะดีกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอธิบาย Code ให้ฟังก่อนนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจ บรรทัดแรกเนี่ยเพนก็แค่ get current date time ออกมานะคะ แล้วก็ตัว format ที่เพนอยากได้นะคะ อยากได้เป็นปีเดือนแล้วก็วัน ก็เอามา convert นะคะ จากตัววันที่แล้วก็เวลา ให้มันกลายเป็นตัวปีเดือนแล้วก็วันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ get special folder ที่ desktop นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆจะเอา Code นี้ไปใช้นะคะ desktop ของเพื่อนๆชื่อไม่เหมือนชื่อคอมพิวเตอร์ของเพนมันจะได้รันได้เนาะ แล้วก็บรรทัดที่ ห้า อันนี้นะคะ ก็คือจะให้ user เป็นคนเลือกโฟลเดอร์นะคะ ว่าโฟลเดอร์ที่เก็บเจ้า Excel สาม ไฟล์นั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่า สาม ไฟล์นั้นมันจะถูกส่งมาให้เราทุกๆวันใช่ไหมคะ แล้วก็ get file in folder นะคะ อันนี้ก็จะเข้าไปเอาตัวไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเลือกจากบรรทัดที่ ห้า แล้วก็ฟิลเตอร์ไว้นะคะว่าให้เอาแค่ ซี เอส วี เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่าไฟล์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิด Excel ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะคะ ซึ่ง Excel ตัวนี้จะเป็น Excel ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะวางข้อมูลจาก สาม ไฟล์ที่อยู่ในตัวโฟลเดอร์ที่เราเลือกมานะคะ ทีนี้บรรทัดที่ แปดถึงยี่สิบสี่ นะคะ เพนย่อไปก่อน เดี๋ยวเราจะอธิบายในหน้าถัดๆไป แล้วก็ตัวบรรทัดที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นการปิด Excel แล้วก็เซฟตัว Excel ด้วยเนาะ เราสามารถที่จะเลือก option ได้เนาะ เวลาปิด Excel ว่าจะไม่เซฟ หรือว่าจะเซฟ หรือว่า save as นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สิ่งที่เราได้ออกมาจากการที่เราเลือกตัว display select folder dialog นะคะ มันจะได้ออกมาเป็นโฟลเดอร์ เราก็ต้องมาคิดเนาะว่า เอ๊ะ พอมันได้มาเป็นโฟลเดอร์ มันจะไป loop ได้ยังไง เรายัง loop ไม่ได้เนาะ เพราะมันเป็นโฟลเดอร์ เราก็ต้องใช้ get file in folder ใช่ไหมคะ ตัว get file in folder นะคะ ก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าข้างในมันมีไฟล์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอเราฟิลเตอร์แล้วนะคะว่าฉันสนใจแค่ ซี เอส วี เขาก็จะไป list ตัว ซี เอส วี ขึ้นมาให้นะคะ อันเนี้ยเราจะได้เป็น list of file ก็คือตัวแปรตัวนี้นะคะ พอเราได้ออกมาเป็น list ของไฟล์ ซี เอส วี เนี่ย มีตัว advanced setting นะคะ ให้เรา sort ได้ด้วยว่าต้องการ sort เรียงตามชื่อหรือว่าเรียงตาม create อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็พอเรามี list แล้วนะคะ ที่ได้มาจากบรรทัดที่ หก ตรงนี้ เราก็จะเขียน loop ได้นะคะ ก็ทำให้เราเขียนตัวบรรทัดที่ แปดถึงยี่สิบสี่ ได้นั่นเองนะคะ ก็จะวนทำไปทีละไฟล์เนาะ แล้วก็ในนั้นเดี๋ยวจะมี condition ซึ่งจะเล่าให้ฟังถัดไป แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ครบทุกไฟล์ก็เซฟนะคะ แล้วก็ในตัวที่เราย่อเอาไว้นะคะ ก็มาดูตัวนี้ก่อนค่ะ พอเราเริ่มทำงานนะคะ เราก็จะเปิดตัว Excel ไฟล์นะคะ ที่เป็นตัว current item ของ loop นั้นนะคะ ก็แปลว่าไฟล์ที่เมื่อกี้นี้นะคะ ซี เอส วี เราเจอ สาม ไฟล์เนาะ เราเอามาซอสเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มทำที่ current นะคะ ตัวแรก full name นะคะ ก็อันนี้จะให้ชื่อตัวแปรเป็น Excel สอง แล้วเราก็หานะคะว่าไอข้อมูลที่มันมีไม่เท่ากันในแต่ละวันเนี่ย วันนี้นะคะ เขามีถึงบรรทัดที่เท่าไหร่ แล้วก็ตรง สิบเอ็ดถึงสิบห้า อันนี้เพนขอย่อเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่วงที่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเป็นไฟล์ที่หนึ่งหรือเปล่านะนะคะ เพื่อทำตัวข้อมูลช่วงแรกเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ เราจะเริ่ม Copy ข้อมูลนะคะของแต่ละไฟล์ไปใส่ในตัว Excel ที่มันเป็นตัวว่างๆอะค่ะ ก็อย่างอันนี้เนาะเพนก็บอกว่าฉันต้องการข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ D บรรทัดที่ หนึ่ง ไปถึงคอลัมน์ K บรรทัดที่เป็น first free row ลบหนึ่งนะคะ ก็คือช่วงข้อมูลถึงตรงไหนถอยมานิดนึงนะคะ first free row มันคือบรรทัดที่เป็นค่าว่างๆ อันแรกเนาะ เพราะฉะนั้นพอถอยไปหนึ่งเนี่ยมันจะได้เนื้อของข้อมูลพอดี แล้วก็ถัดมานะคะ เราก็จะหาว่าคอลัมน์ที่มันว่างนะคะในไฟล์เนี่ย ตอนที่เราเอาไปวางข้อมูลเสร็จเนาะ เราก็ต้องหาว่าต่อไปเราจะวางตำแหน่งไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่หาว่าคอลัมน์ที่ว่างอยู่ตรงไหน แล้วก็ค่อยวางตัวข้อมูลลงไปนะคะ แล้วก็ปิด Excel ซึ่งเจ้า Excel ที่เราเปิดแล้วก็ปิดในบรรทัดที่ เก้า กับ ยี่สิบเอ็ด อันนี้นะคะ เราจะไม่ต้องเซฟเนาะ ก็คือเปิดขึ้นมาเพื่อ Copy แล้วก็ปิดไปเลยนะคะ ก็อย่างอันนี้เนาะ เราก็จะรู้ว่าบรรทัดสุดท้ายอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็รู้ว่าต้อง Copy ไปถึงตรงไหนด้วยนะคะ ในไฟล์ตัวที่เป็นต้นฉบับที่เป็นวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสามนะ แล้วก็อันนี้นะคะ อย่างที่บอกเราก็จะรู้ว่าต้องเอาไฟล์ไปวางตรงไหนที่อยู่ในไฟล์ใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้เนาะที่บอกว่าหาคอลัมน์ว่างของไฟล์ที่สร้างใหม่ ก็คือสมมติแบบรอบที่หนึ่งเรารู้แล้วว่าเอ้ยมันจะต้องวางตรงคอลัมน์อ่ะสมมติว่าเป็น D dog แล้วสมมติพอมันวางไปแล้ว สมมติต่อไปมันอาจจะต้องไปวางที่ตัวคอลัมน์อ่า M มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ตามข้อมูลที่มันทำไปถึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น paste ข้อมูลลงไปที่ไฟล์ใหม่เนาะ แล้วก็ตัวที่เราเขียนเอาไว้นะคะใน if นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ อันนี้ที่เพนบอกว่า display name ตรงนี้นะคะ เพนเขียนขึ้นมาเพื่อให้เช็คดูนะคะว่าเราได้ซอสไฟล์แล้วจริงๆนะคะ พอมาถึงบรรทัดเนี้ยเขาก็จะ pop up ขึ้นมาว่าตอนนี้กำลังเปิดหรือว่าสนใจนะคะกำลังทำงานอยู่ที่ไฟล์ที่หนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเสริมเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเช็คนะคะว่าคอลัมน์ว่างของไฟล์อันนี้ถูกหรือเปล่า ซึ่งพอมันทำถูกต้องแล้วเนี่ยสามารถที่จะ delete บรรทัดนี้ทิ้งไปหรือว่า disable ไปก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เราพูดถึงว่าถ้าเกิดเป็นไฟล์ที่หนึ่ง ก็ให้ copy แค่ A นะคะ เอ หนึ่ง จนถึง C last row นะคะ เพื่อที่จะเอาส่วนหัวของข้อมูลมา แล้วก็เอาไปวางในไฟล์ที่สร้างใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนในไฟล์ที่หนึ่งเนาะ เราก็จะได้ข้อมูลช่วงแรก แล้วก็ค่อยไปแปะกับเนื้อข้อมูลไฟล์ที่หนึ่ง เนื้อข้อมูลไฟล์ที่สอง แล้วก็เนื้อข้อมูลไฟล์ที่สาม ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Excel นะคะ รวมกับตัว Code นะ เพนพยายามจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าอ่ะสมมุติอันนี้เป็นไฟล์ที่หนึ่งใช่ไหมคะวงเล็บหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้เป็นวงเล็บสองแล้วก็อันนี้เป็นวงเล็บสามนะคะอันนี้เราบอกว่าถ้าเกิดเป็นไฟล์ที่หนึ่งใช่ไหมคะก็ให้ copy ตั้งแต่ A ถึง C นะคะก็ copy ไปพอดี A ตรงนี้มันหายไปนะมันมี A B แล้วก็ C อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจไอ้บรรทัดที่เพนเขียนตัวอักษร mock up ตรงนี้นะจริงๆมันคือ A ของ Excel จริงๆ B แล้วก็ C ของ Excel นะคะก็จะเป็นสีส้มตรงนี้นะคะที่ทำงานตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะสีเขียวก็คือ copy ข้อมูลตั้งแต่ ดี หนึ่ง ถึง K last row นะคะก็จะเป็น ดี หนึ่ง ตรงนี้เนาะ ก็คือตั้งแต่ตัว A อ่าตรงนี้เพนลืมระบายสีขึ้นมานะจริงๆมันต้องถึงบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็น ดี หนึ่ง ถึง K last row นะคะของแต่ละไฟล์เลยนะคะอันนี้สีเขียวเพนลืมไฮไลท์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะจริงๆมันคือเอามาหมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดในไฟล์ที่สร้างใหม่เนาะก็จะมี ตรงบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดนะที่เพนบอกว่าเอาไว้ใช้หาว่าตอนนี้นะคะคอลัมน์ที่มันว่างในไฟล์อยู่ที่ไหนแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนแรกนะคะที่เราบอกว่า อันนี้ถ้าเป็นไฟล์ที่หนึ่งนะคะเราจะ copy ตั้งแต่ A จนถึง C แล้วก็เอาไปวางมันจะได้สีส้มตรงนี้นะคะ copy ตั้งแต่ A ถึง C เอามาวางในไฟล์ใหม่ เสร็จแล้วนะคะถัดมาตอนที่มันวนลูปเนาะวนลูปไฟล์ที่หนึ่งก็เอาข้อมูลมาวาง เขาก็จะหาเจอจากบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดเนาะว่าอันนี้ที่มันเป็นว่างอันแรกเนี่ยมันคือคอลัมน์ D เขาก็วางข้อมูลชุดที่หนึ่งลงไปนะคะจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วพอมันวนกลับมาบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเขาก็จะหาอีกว่าคอลัมน์ที่ว่างถัดไปมันคือ L แล้วเขาก็เอาข้อมูลที่ได้จากไฟล์ที่สองมาวางนะคะแล้วก็ถัดไปนะเขาก็จะหาเจอว่าคอลัมน์ที่ว่างมันคือ T นะคะแล้วก็เอาข้อมูลมาวางลงไปเนาะ เพราะฉะนั้น pattern recognition นะคะหรือว่าวิธีการหารูปแบบนะคะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะก็คือเพนก็จะดูเนาะว่าเอ้ยเราอยากได้ข้อมูลส่วนหัวของไฟล์แรกนะคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยข้อมูลที่มันเป็นเวลาเริ่มมันไม่เท่ากันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่บรรทัดที่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราได้ส่วนหัวมานะคะส่วนที่มันเป็น เนื้อข้อมูลในคอลัมน์อื่นๆเนี่ยก็หามาได้ไม่ยากเนาะมันก็แค่ copy ตรงคอลัมน์ D จนถึง K ของแต่ละอันมาแปะง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัว GitHub ที่เพนแปะ Code เอาไว้เนาะก็จะมีไฟล์ A แล้วก็ไฟล์ B นะคะให้เพื่อนๆไปที่ตัวไฟล์ดาวน์โหลดแล้วก็ unzip นะคะไว้ที่ตัว desktop ของเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ค่อยไปเลือกว่ามันอยู่โฟลเดอร์ไหนจริงๆเอาไปแค่ไฟล์ A หรือไฟล์ B ก็ได้นะแล้วก็อันนี้จะเป็น Code เนาะ Code ก็เข้าไปนะคะแล้วก็ copy code แล้วก็ไปแปะใน Power Automate Desktop อันนี้ก็ให้ดูเนาะสมมติเพื่อนๆเข้ามาที่ไฟล์ เอ ดอท ซิป ก็ดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น Code เนาะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Code แล้วก็กด select all นะคะ แล้วก็ copy code เสร็จแล้วเอาไปวางที่ตัว Power Automate Desktop Workspace ได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องสร้างเนาะ ก็จะมีสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ Desktop นะคะ ชื่อว่า combine เว้นวรรค excel แล้วก็ตอนเลือกโฟลเดอร์นะคะ ก็ให้เลือกเจ้าโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเพนจะอธิบายจาก ChatGPT ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้ไปดู demo กันนะคะ หลังจากที่เพนเขียน Code ให้เพื่อนๆนะคะ ใน GitHub เมื่อสักครู่เนี้ยเพนก็บอก ChatGPT ว่าจาก Code Power Automate Desktop ต่อไปนี้นะคะ มันมีการใช้ computational thinking อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีบอกเขาไปเนาะว่ามันมี สี่ อย่างก็คือ decomposition pattern recognition abstraction แล้วก็ algorithm ถ้าเกิดอันไหนไม่ได้ใช้นะคะ ก็ไม่ต้องใส่เข้ามา แล้วก็แปะ Code ลงไปนะคะ ChatGPT ก็บอกว่าคำถามนี้ดีมากมาดูทีละส่วนเลยนะคะ เขาก็บอกว่ามีการแยกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยนะคะ ก็อย่างที่เพนเล่าให้ฟังไปเนาะว่าเราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยปัญหาของเรื่องนี้มีอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นที่เพื่อนบอกว่าเอ้ยชื่อไฟล์มันเปลี่ยนตลอดเลย มันจะหาเจอไหมว่าบรรทัดไปจบที่ตรงไหนในแต่ละวันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไฟล์ที่หนึ่งมันคืออันไหนจะเอาอะไรไปนะคะ ก็คือสิ่งที่ให้ดูใน mind map ไปตอนแรกเนาะแล้วก็ pattern recognition เนี่ยก็จะเป็นการสังเกตว่าแต่ละไฟล์มันหน้าตาเหมือนกันไหมนะคะ หาความเหมือนมาเพื่อจะเขียน loop เขียน if เป็นต้นเนาะ แล้วก็ในส่วนที่เป็น algorithm นะ มันเป็นลำดับขั้นในการเขียน Code อยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยก็เลย ChatGPT บอกว่ามีการใช้ที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วเขาก็สรุปนะคะว่ามันมีอันไหนที่ใช้บ้างนะ ก็หลักๆเพนใช้ สาม ส่วนก็คือ decomposition นะคะ pattern recognition แล้วก็ algorithm abstraction เนี่ยจริงๆแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็อย่างที่ ChatGPT มันบอกนะว่ามันแบบใช้แค่บางส่วนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องอันนี้นะคะ ก็อาจจะต้องรอติดตามกับทางจุฬาเนาะว่าเขามีเปิดสอนอีกเมื่อไหร่ ซึ่งอันนี้สามารถลงทะเบียนเรียนได้ฟรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู Code สักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Code ที่เพนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถไปโหลดจาก GitHub ได้เนาะ แล้วก็ตัวไฟล์นะคะ เพนเก็บเอาไว้ที่ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็น raw Excel แล้วก็มีไฟล์ A นะคะ แล้วก็ไฟล์ B เนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เพนจะขอรวมเป็นไฟล์ B ที่อยู่ในของวันที่ สิบก็แล้วกันนะ ก็กด run code ได้เลยเนาะ อันนี้เขาก็จะขึ้นมาเนาะ เราก็ไปเลือกที่ตัวที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะคะ ซึ่งเพนบอกว่าให้ทุกคนสร้างไว้ที่ desktop แล้วก็ไปที่ combine excel อ่าขออภัย desktop แล้วก็ไปที่ตัว raw Excel นะคะ อันนี้เพนดาวน์โหลดไว้ที่ raw Excel แต่ว่าตัวเมื่อกี้นี้ combine excel คือจะเป็นผลลัพธ์ของไฟล์ที่รวมเนาะ อันนี้เพนขอใช้วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ พอกดโอเคไปนะคะ เขาก็จะเปิด Excel ขึ้นมาเป็น Excel อันใหม่นะคะ แล้วก็มีการเปิด Excel อีกอันหนึ่งเนาะที่กำลังจะทำงานก็คือตัว current item เขาก็เจอว่าเป็นตัวไฟล์ B วงเล็บหนึ่ง แล้วก็เขาก็ copy นะคะไปวางเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขากำลังจะเปิดไฟล์ B วงเล็บสอง สังเกตว่าตอนนี้นะคะในไฟล์ที่หนึ่งเขาวางข้อมูลให้เราแล้วตั้งแต่ A ถึง C ที่เป็นส่วนหัวนะคะ แล้วก็ D ถึง K นะคะที่เป็นข้อมูลของไฟล์ที่หนึ่ง นะ เสร็จแล้วตอนนี้เขาก็เอาข้อมูลของไฟล์ที่สองมาวางให้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็บอกว่ากำลังจะเปิดตัวไฟล์ที่สาม ก็วางไฟล์ที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็ปิดแล้วก็เซฟทุกอย่างนะคะ โดยการเซฟเนี่ยเพนจะให้เขาตั้งชื่อเป็นวันที่ไว้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราจะให้เขามาเซฟที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า combine excel ที่อยู่ที่ desktop นะคะ ก็เวลานะคะเป็นห้าทุ่มสี่สิบสองนะคะ ก็คือเวลาณขณะนี้นะ เดี๋ยวเพนให้ดูเวลาตรงนี้นะ อ่ะก็จะได้มานะคะเป็นตัวหัวข้อมูลของไฟล์ที่หนึ่งเนาะ แล้วก็เนื้อข้อมูลของไฟล์ที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ตามนี้เลยนะก็สามารถเอา Code ไปลองรันกันได้เนาะ ก็อย่างที่เพนบอกว่าเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิป YouTube นี้นะคะ ว่าเป็น GitHub อะไร แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดตามที่เพนโชว์ให้ดูได้เลยว่าจะโหลดเป็นไฟล์ A กับไฟล์ B นะคะ หรืออันใดอันหนึ่งก็ได้เนาะ แล้วก็ลองเลือกแล้วก็ให้เขารันดู แล้วก็สามารถอ่านคอมเมนต์อะไรตรงนี้ได้เลยจากตัวที่เพนให้ Code ไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก PenBot กันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ